ผู้หญิง จะเปย์เงินให้ได้ ถ้าอยากเปย์เงินให้ผู้ชาย คนที่คุณจะเปย์เงินให้ได้คือ 1. พ่อของคุณ 2. ลูกชายคุณจบ เป็นผู้หญิงไม่มีความจำเป็นต้องไปเปย์เงินให้แฟนให้ผัวให้ผู้ชาย มันผิดจรรยาบรรณของการเกิดมาเป็นหญิง นะ เราอุตส่าห์เกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย เราต้องรู้จักใช้ความเป็นผู้หญิงของเราให้เกิดประโยชน์ มารยาหญิงจริตจะก้านนะ เราต้องได้เงินจากผู้ชายเว้ย ไม่ใช่เอาเงินไปเปย์ผู้ชายอันนี้โง่ เกิดมาเป็นหญิงทำไมต้องหาเงินเลี้ยงผู้ชายเนี่ยโง่ เอาไว้มีลูกชายแล้วต้องเลี้ยงมันเนี่ยถูกแม่เลี้ยงลูก หรือเราเป็นลูกสาวแล้วเราส่งเงินให้พ่อเลี้ยงพ่อเนี่ยถูกกตัญญูแต่ไม่ใช่เอาเงินไปเลี้ยงผู้ชาย โง่นะฮะผมพูดเลยคำว่าโง่เต็มเต็มปากเต็มเต็มคำมันจะได้เข้าเต็มเต็มหูสำหรับผู้หญิงที่เปย์ให้ผู้ชายนะครับ ผู้ชายคนไหนขอเงินจากเราอ่ะมันเป็นเห็บหมาจำไว้เลยนะ ถ้าคุณคบกับผู้ชายมีแฟนแล้วมันมาขอเงินเรามาขอยืมเงินเราเนี่ยแปลว่าผู้ชายที่คุณเจอเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ชาย แต่มันเป็นเห็บหมาตัวผู้ นะครับ เราควรจะสลัดออกไปถ้าเราไม่ได้เป็นหมาตัวเมียเนี่ยกำจัดเห็บออกไปจากชีวิต แต่ถ้าเราเป็นหมาตัวเมียที่โง่ๆเนี่ยเราก็ปล่อยให้เห็บเกาะต่อไป เข้าใจป่ะ แต่ถ้าเราเป็นคนเป็นผู้หญิงแล้วเราฉลาดเนี่ยเราต้องไม่เลี้ยงเห็บ เราต้องไม่เลี้ยงเห็บหมาตัวผู้ เข้าใจไหม